โอเค สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ อยู่ผม LasNoChes นะฮะ วันนี้เรามา รีวิว skin กันอีกแล้วนะผมก็ skin นี้เป็น skin ที่กำลังจะเข้ามาใหม่นะครับเซิร์ฟ PBE ตอนนี้มันเข้าแล้วเรียบร้อยนะฮะ ก็เป็น skin ชุด Super Galaxy นะฮะ วันนี้เรามา Super Galaxy Fizz กันก่อนเลยนะฮะ โอเค เรามาเริ่มการรีวิว skin ตัวนี้กันเลยดีกว่านะครับ เรามาเริ่มที่ท่า Dance Joke ก่อนนะฮะ control 1ครับผม
Fish, fish, fish!
นี่คือ control 1นะครับ โอเค ต่อไปเราไปดู control 2นะครับ
Not interested.
นอนหลับนะครับ โอเค ต่อไปเรามาดู control 3นะฮะ ควงกระบองนะฮะ ควงที่มันถืออยู่ผมก็ไม่แน่ใจมันใช่กระบองหรืออะไรนะครับ ต่อไปเรามาดูท่าหัวเราะนะครับ หัวเราะโคตรจี้เลยนะครับ ต่อไปเรามาดูท่า warp นะฮะ น่ะมีเหมือนยานนะครับ ยานเป็นรูปปลานั่นเอง แน่นอนครับ เป็นปลาอยู่แล้ว เพราะว่าไอ้ตัวนี้มันคือปลานะฮะ นี่ฮะ ก็สวยงามนะฮะ โอเค ต่อไปเรามาดู skill นะครับ เรามาเริ่มที่ skill Q กันก่อนเลยนะฮะ โอเค มาลุยเลย skill Q นะฮะ เฮ้ย <laughs> นี่ฮะ skill Q ต่อไปมาดู skill W นะฮะ กดใช้ปุ๊บ นี่นะฮะ ที่มันถืออยู่จะมีเอฟเฟกต์เพิ่มขึ้นมานะฮะ เป็นเหมือนพลังมันจะมีหลายวงขึ้นนะฮะ แล้วเรามาดูการโจมตีปกตินะฮะ ไอ้ที่เห็นเป็นสีดำๆเนี่ย ผมไม่รู้นะครับว่า skin มันยังไม่สมบูรณ์ หรือมัน bug หรือมันอะไร แต่ในช่อง Skin Spotlight ที่เขารีวิว skin นี้ของต่างชาติ เขาก็เป็นเหมือนผมนะฮะ เป็นสีดำๆเหมือนกันนะฮะ ดูเหมือน skill มันจะยังไม่สมบูรณ์ละมั้งนะครับ เนี่ยฮะ การโจมตีปกติก็เป็นอย่างนี้นะฮะ กด skill W ก็เป็นแบบนี้เช่นกันนะฮะ โอเค ต่อไปเรามาดู ulti นะฮะ หลายท่านคงรอคอย ulti นะฮะ โอเคนะครับ เรามาดูกันเลยนะฮะ จัดไปนะครับ ปล่อย ulti ไป นั่นแหละฮะ มันจะไม่มีเอฟเฟกต์ปลาวนอยู่ข้างล่างนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่า skin นี้มันจะยังไม่ค่อยสมบูรณ์นะฮะ แต่ถ้าดูแล้วมันก็สวยนะครับ เอฟเฟกต์มันยังไม่สมบูรณ์นะ อันนี้ผมรีวิววันแรกเลยนะครับ วันแรกที่มันเข้าเลยนะครับ ไม่ต้องแปลกใจครับ คนที่เล่นเซิร์ฟ PBE เป็นเหมือนกันหมดครับ ช่องของ Skin Spotlight ของต่างชาติเขารีวิว skin นี้เขาก็เป็นเหมือนผมเลยนะครับ เอฟเฟกต์มันนะครับ โอเค ต่อไปเรามาดูการเอฟเฟกต์การตายของฟิตนะฮะ ดูซิว่าจะมีอะไรเปลี่ยนไหมนะครับ โอเค ฟิตตายซะ ไม่ ตาย ตายแล้วนะครับ โอเค ก็ดูแล้วก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนนะครับ ก็ <laughs> เด้งเข้าไปข้างหลังนะครับ โอเค คราวนี้เรามาต่อที่การรีวิว skin ตัว Kindred นะฮะ Super Galaxy Kindred นะฮะ โอเค เรามาเริ่มรีวิว Kindred กันก่อนเลยนะฮะ ท่าแรกครับ Dance Joke นะฮะ Control 1 นะครับ เงาสวยดีครับ
I don't know.
โอ้โห สุดยอด มันไม่ได้เปลี่ยนนะครับ แต่มันเปลี่ยนเอฟเฟกต์นะครับ ท่ายังคงเป็นท่าเดิมนะฮะ
Not that it will help.
นะ ท่าเต้นนี่กวนประสาทดีนะครับ ผมไม่แน่ใจหรือเปล่าวะ ผมไม่แน่ใจนะว่าท่าเต้นนี่มันท่าเดิมหรือเปล่านะครับ เพราะปกติผมไม่ค่อยได้เล่นตัวนี้นะฮะ ผมก็จำไม่ได้นะครับ แต่ละท่ามันท่าเดิมหรือเปล่าเนาะ โอเค ต่อไปเรามาดูท่าหัวเราะนะครับ Ctrl 4สวยดีครับ หมาหัวเราะด้วย โอเค ต่อไปเรามาดูท่า warp นะฮะ recall ใช้ได้ครับ เหมือนกับอะไรสักอย่าง ก็สวยใช้ได้ครับ โอเค ต่อไปเรามาดูเอฟเฟกต์ skill Q กันนะฮะ โอเค มาดูซิ skill Q ใช้แล้วจะเป็นยังไงนะฮะ
Tomorrow is a hope,
ไปไหนล่ะ ไม่เราใช้
never a promise.
skill ก่อน ใช้ใส่ creep ก็ได้นะ สวยใช้ได้นะครับ โอเค ต่อไปเรามาดูเอฟเฟกต์ skill W นะฮะ โอเค เริ่มกันเลยนะครับ
Taste
นี่ฮะ ตลาดที่คนรู้นะครับ เป็นหมาป่ามากัดนะฮะ นั่นแหละ ถือว่าใช้ได้ครับ ก็สวยดีนะครับสำหรับเอฟเฟกต์ skill นี้นะฮะ ต่อไปเรามาดู skill E และการโจมตีปกติของ Super Galaxy Kindred กันนะฮะ โอเค
Beauty fades.
ลุย
That is why
นี่ฮะ skill E แล้วก็การโจมตีปกตินะฮะ
Have hope.
โอเค ต่อไปเรามาดู ulti Kindred นะฮะ โอเค มาเริ่มดูกันเลยครับผม นี่ฮะ ulti ก่อนแล้วก็ดูแล้วมันสีจางๆเรืองแสงนิดนึงนะฮะ โอเค ต่อไปเรามาดูเอฟเฟกต์การตายของ Super Galaxy Kindred นะฮะ ดูซิมันจะเปลี่ยนอะไรไหมนะครับ ก็เปลี่ยนใช้ได้ครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ โอเค ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว skin Super Galaxy Kindred แล้วก็ Super Galaxy Fizz นะฮะ ถามว่าสวยไหมก็น่าจะรู้กันอยู่นะครับว่าสวยแน่นอนนะฮะ เรื่องราคานี้ผมก็ไม่มั่นใจครับ แต่ไม่น่าใช่ Legendary นะฮะ ราคาก็น่าจะประมาณ 300 หรือ 415 RP นะฮะ ก็ถ้ามีข่าวสารยังไงก็เดี๋ยวผมจะเอามาแจ้งนะครับ ส่วนเรื่อง skin ชิวาน่านะครับ อันนี้ผมรีวิวแน่นอนนะฮะ แต่ตอนนี้มันยังไม่มี splash art นะครับ splash art คืออะไรก็คือรูปที่คุณกำลังเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ มันยังไม่ถูกวาดออกมานะครับ ของชิวาน่านะครับ ก็ถ้าเกิดมันมีรูปมาเมื่อไหร่ผมก็อาจจะทำรีวิวนะฮะ ส่วนเรื่องตัวใหม่ก็ต้องใจเย็นนะครับ ตัวใหม่ผมจะทำรีวิวแน่นอนนะฮะ อาจจะทำเป็นคลิปเต็มหรือคลิปรีวิวก็ขอคิดอีกทีนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมแล้วก็ฝากกด like and subscribe คลิปด้วยนะฮะ ถ้าชอบก็ฝากแชร์เพื่อนๆได้ดูด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะฮะ แจ้งข่าวสารอะไรก็ใต้คลิปเลยนะฮะ Facebook ผมกับ Fanpage นะฮะ จะโพสต์ข่าวสารเกี่ยวกับ LOL นะฮะ มี skin อะไรอัปเดตอะไรใหม่ก็จะโพสต์ใน Fanpage นะฮะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ